สวัสดียามมื้อแลงจ้า สุผู้สุคนจ้า อากาศดีดีพี่น้อง มื้อนี้ลงมาทุ่งนา ลงมาหนองสา สิมาเก็บผักบุ้ง สิมาเก็บผักบุ้งไปผัดจ้า ไปเบิ่งว่ามีบ่ผักบุ้งก็ได้ บ่ได้มาโดนแล้ว บ่แม่นแก่เบิดแล้วบ่น้อ ผักกระเฉดก็งามจ้านี่ ผักกระเฉดเก็บไว้ไปกินกับตำบักหุ่งจ้า ผักกระเฉดก็งาม มีแต่ยอดงามๆเลย นี่ ยอดงามคักจ้า กระเฉดน้ำ เอ้ย กระเฉดบก <laughs> นี่ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ บรรยากาศยามมื้อแลงดีดีจ้าพี่น้องนี่ นั่งอยู่ฝั่งหนองสาเลย เก็บเอาผักกระเฉดนี่ ได้ไม้คันกอมานำ <laughs> ได้ไม้คันกอมานำจ้ะ อันดับแรกเอากระเฉดก่อน กระเฉดงาม นี่ สิเก็บไปฝากครูโนด เพิ่นมักกินกับตำบักหุ่ง นี่ กระเฉดสวยงาม นี่ยอดผักบุ้งจ้ะ นี่ยอดผักบุ้งก็งาม นี่แบบนี้เลย กินแซ่บ กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บ ผัดก็แซ่บ ยอดผักบุ้งมีแต่สวยๆเลยจ้า นี่ สวยงาม ปลาบ่อนบุบบับบุบบับเลยจ้ะพี่น้อง ปลาหลาย ปลาหนองสา เสียงปลาบ่อนบุบบับบุบบับเลย ยามมื้อแลงมา สงสัยเพิ่นสิว่าคนมาเกือข้าวเพิ่น เพิ่นก็เลยบ่อน งามคักจ้า มีแต่ยอดงามๆแบบนี้เลยนี่ แบบกินกับตำบักหุ่งแซ่บ แบบผัดกะแซ่บนี่ ผักกระเฉดงามคักอีหลี มีแต่ยอดงามๆ เราจะเอาไปกินกับส้มตำนะคะ แบบนี้เลยค่ะ อันนี้กระเฉดจ้ะ กระเฉดต้น งามงาม มีแต่อันงามๆ เก็บไปไว้ไปกินกับตำบักหุ่งจ้ะ มันอยู่หนองสา มันก็เลยงามจ้ะ นี่เลย ยอดสวยๆแบบนี้เลย เก็บไปกินกับตำบักหุ่ง งามแฮงจ้ะพี่น้อง เบิ่ง มันเปื่อยขึ้นมา งามแบบนี้เลย งามแบบนี้เลยจ้า อ่ะ ได้ส่ำนี่ละจ้า มื้อนี้พอแค่นี้จ้า มื้อใหม่จะสิมาเก็บใหม่ นี่ ได้กระเฉดเยอะมาก แล้วก็ได้ผักบุ้งนำจ้า เดี๋ยวจะเอาไปผัดน้ำมันหอยจ้า กินกับส้มตำก็อร่อยนะจ๊ะ คลิปนี้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าค่ะ